ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับพบกับสินพารวยเหมือนเดิมครับ ครับกลับมาตามกันต่อครับกับเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สำหรับเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวนะครับน้องงวดที่แล้วให้วิ่งหนึ่งตัวเดียวครับ เลขออกหาหนึ่งครับ เลขจับคู่ก็มีหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง สี่หนึ่ง หาหนึ่งและเก้าหนึ่งครับ เลขออกหาหนึ่งเข่าหาหนึ่งตรงๆครับ ครับสำหรับงวดนี้ก็มาตามกันต่อครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับครับเอาเบิ่งกันเลยครับ วิ่งบนล่างตัวเดียวครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับ วิ่งบนล่างตัวเดียวงวดนี้เนาะครับ วิ่งสองตัวเดียวครับ สำหรับวิ่งเลขวิ่งล่างตัวเดียวงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ งวดที่แล้ววิ่งหนึ่งครับ วิ่งหนึ่งตัวเดียวครับงวดที่แล้ว เลขจับคู่ก็มีหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งครับ สุดเด่นก็มีหกหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งครับปรากฏว่าเลขออกหาหนึ่งครับ เขาตรงครับเขาหาหนึ่งเขาชุดเต็มครับ ชุดเด่นบ่เขาครับเขาชุดเด่นเขาชุดเต็ม ออกหาหนึ่งครับ งวดนี้ก็มาตามกันต่อครับ เลขจับคู่ครับ จับคู่ก็มี เจ็ดสองครับ แปดสอง หนึ่งสองครับ สามสอง ศูนย์สอง สองสองครับ ชุดเด่นเนาะครับ ชุดเด่นผมกับสีวงกลมให้เลยครับ ชุดเด่นก็มี เจ็ดสองครับ หนึ่งสองครับ สองคู่ครับ ครับสำหรับเลขวิ่งวนล่างตัวตัวเดียวนะครับเนาะประจำงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับวิ่งสองตัวเดียวครับเลขจับคู่ก็มีเจ็ดสอง แปดสอง หนึ่งสอง สามสอง ศูนย์สองและสองสองครับ ส่วนสุดเด่นเนาะครับเนาะสุดเด่นก็มีเจ็ดสองกับหนึ่งสองครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีสวัสดีครับ